ศรัทธามัน
โรงเรียนวัดบ้านประอาง ปราสาทคุรุราชพัฒนา ตำบลปราสาทเยอ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ
ผู้มุ่งอิน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม
ลูกหลาน
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง
ยินดี
ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
สังคม
บริหารงานโดย ท่านดอกเตอร์สมควรโมทจิต
มีวินัย
ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดบ้านประอาง
เรียนได้
โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล
ความมั่นคง
ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันดังนี้
เปรียบประดุจ
มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ มาตรฐานที่หนึ่ง สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ โดยมีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงานโครงการด้านสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินงานตามแผนโครงการ และติดตามอย่างเป็นระบบ มีการส่งเสริม สนับสนุน งบประมาณ และทรัพยากรด้านสิ่งแวดล้อม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้านสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่สอง ครู บุคลากรในสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาและส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ มีการกำกับติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ มาตรฐานที่สาม สถานศึกษามีหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น มีการพัฒนาหลักสูตรเพิ่มเติม ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของชุมชน มีการจัดการเรียนรู้ตามหน่วยและแผนการเรียนรู้ด้านการขยะ มีสื่อ นวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ และเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหลากหลาย มาตรฐานที่สี่ สถานศึกษา มีการส่งเสริม การจัดกิจกรรมด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และสุขอนามัย มีโครงการกิจกรรมด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และสุขอนามัย มีฐานข้อมูลด้านทรัพยากรธรรมชาติ พลังงานสิ่งแวดล้อม และสุขอนามัย มาตรฐานด้านการมีส่วนร่วม และการสร้างเครือข่าย มาตรฐานที่ห้า สถานศึกษา มีการสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมในสถานศึกษา มีการจัดตั้งสภานักเรียนที่ดำเนินงานสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนอย่างชัดเจน มีการขยายเครือข่าย ชมรม กิจกรรมสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา มาตรฐานที่หก สถานศึกษาสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมจากบุคคลและหน่วยงานภายนอก จัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม โดยให้ชุมชนและเครือข่ายมีส่วนร่วม มีเครือข่ายสนับสนุนการดำเนินงานของสถานศึกษา มาตรฐานด้านผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มาตรฐานที่เจ็ด สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อม มีห้องเรียนที่สะอาด สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่แปด ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและชุมชน มีสื่อ นวัตกรรม ผลงานด้านสิ่งแวดล้อม เป็นที่ยอมรับ มาตรฐานที่เก้า ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม มีคุณลักษณะตามวัตถุประสงค์ของสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่สิบ ชุมชน มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงาม ปราศจากขยะและมลพิษ โรงเรียนวัดบ้านประอาง ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านที่มาเยี่ยมเยือนโรงเรียนของเรา ขอขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวาสนาเสมศรีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารขยะ โรงเรียนวัดบ้านประอาง อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
โรงเรียนของเรางามตา ชุมชนไม่มีขยะ มาพัฒนาแก้ไขขยะ ขยะที่เราทิ้งไว้ ทิ้งทิ้งกันไปกลายเป็นภูเขา กลบฝังเวลายืดยาว กว่าจะหายเข้าไปย่อยสลาย ร้อยปีพันปีไม่รู้ ที่รู้คือมันเป็นอันตราย ช่วยกันช่วยกันได้ไหม แต่นี้ต่อไปให้แยกขยะ